ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูชุดแก๊ส LPGTech นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวพรีเมียมนะครับ แกะกล่องเป็น LPGTech Premium เลยนะครับ อุปกรณ์นะครับก็จะมีนะครับอันที่1นะครับ ก็เอาหัวฉีดก่อนเลยแล้วกันนะครับ หัวฉีดนะครับก็จะเป็น ตัวพรีเมียมเราก็จะใช้หัวฉีดเป็นฮาน่านะครับ หรือบาราคูด้านะครับ อันนี้ก็เป็นหัวฉีดเดี่ยวของฮาน่านะครับ อันนี้นะครับหัวฉีดแก๊สนะครับ ก็ชุด4สูบก็จะมา4ตัวนะครับ แล้วก็มีรางแยกมาอันนึงนะครับ เอาไว้แยกจากกรองมาใส่นะครับ อันนี้ก็เป็นชุด LPGTech Premium นะครับ ผมเอาออกมาก่อนนะครับ ตัวที่2นะครับก็เป็นกรองแก๊สนะครับ กรองแก๊สตัวนี้ก็แนะนำเปลี่ยนทุก 20,000 โลนะครับ เพราะว่าไม่งั้นหัวฉีดอาจจะพังได้นะครับ อันที่3นะครับก็จะเป็นหม้อต้มแก๊สนะครับ หม้อต้มแก๊สโดยทั่วไปนะครับ ก็เขาก็จะใช้หลายๆยี่ห้อหลายๆแบรนด์นะครับ ก็จะใช้เป็นโทมาเซโต้นะครับ AT09 นะครับ ตัวนี้ข้อดีก็คือใช้กันได้ทั่วไปนะครับ อะไหล่หาง่ายนะครับ ก็คือในส่วนเนี้ยมันเป็นยางนะครับ นิ่มๆเนี่ย มันก็เหมือนยางรถนะครับ ใช้ไป 4-5 ปียางแข็งนะครับ ยางก็เป็นตัวปรับแรงดันด้วย มันก็มีอายุการใช้งานนะครับ แล้วก็ราคาเปลี่ยนก็ไม่แรงนะครับ ตัวนี้นะครับก็ ติดรถกันทั่วไปหาอะไรง่าย เป็นคล้ายๆว่าเป็น standard ของชุดแก๊สในบ้านเราเลยนะครับ ตัวต่อไปนะครับ ก่อนไปถึงพระเอกเราดู multivalve กันก่อนนะครับ multivalve นะครับ multivalve ที่เราเลือกใช้นะครับ จะเป็นโทมาเซโต้นะครับ ก็คือว่าตัวนี้ยี่ห้อนี้ก็ได้รับการยอมรับนะครับ ในส่วนของในฐานะที่ผมเป็นวิศวกรนะครับ อุปกรณ์ที่ เรียกได้ว่าค่อนข้างจะต้องมีมาตรฐานสูงสุดนะครับ ก็คือตัวถังแล้วก็ multivalve เนี่ยนะครับ เพราะว่าถังเนี่ยจะเก็บแก๊สที่มีแรงดันค่อนข้างสูงนะครับ แล้วก็วาล์วเนี่ยก็จะเป็นตัวหนึ่งนะครับ ป้องกันการเติมเกินนะครับ ป้องกันแรงดันเกิน เวลาสมมุติมีอุบัติเหตุไม่คาดคิด เกิดความร้อนไฟไหม้ก็มีตะกั่วหลอมละลายกันถังระเบิดนะครับ แล้วก็ มี excess flow valve นะครับ ก็คือเวลาท่อขาดในนี้ก็จะมีชุดวาล์วอีกอันนึงนะครับ ก็จะทำการบล็อกนะครับ ไม่ให้แก๊สไหลออกมา มีลิ้นกันกลับนะครับ อยู่ในวาล์วฝั่งเติม เวลาท่อเติมขาด แก๊สก็จะไม่ไหลย้อนกลับมานะครับ มีชุดป้องกันการเติมเกินนะครับ ก็คืออยู่ตรงนี้นะครับ เวลาเลื่อนนะครับ ก็ตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับ เวลาเราเติมไปนะปื๊ดถึงระดับนะครับที่เซตเอาไว้ 80% ก็จะมีเดือยออกมาจากรูตรงนี้นะครับ เดี๋ยวนี้ผมไปทำคลิปแยกใน มัลติวาล์วอีกทีนะครับพอดันมาป๊อกก็จะเติมได้แค่ 80% เพื่อความปลอดภัยของผู้ใช้งานนะครับ มีลิ้นไฟฟ้านะครับ ซึ่งยี่ห้อที่ทางเราไว้วางใจก็คือโทมาเซโตอาจจะราคาสูงกว่ายี่ห้ออื่นนิดหน่อยแต่เพื่อความปลอดภัยของลูกค้านะครับ เราก็เลือกใช้มัลติวาล์วที่ก็ถือว่าเกรดดีที่สุดเลยนะครับ ต่อไปก็จะมาถึงพระเอกของเราแล้วนะครับ ก็คือยี่ห้อแก๊สนะครับ ส่วนมากนะครับ เราก็จะเรียกกันตามยี่ห้อ ECU นะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับก็จะเป็น LPGTech นะครับ รุ่น 204 นะครับ ก็เป็น ECU จากโปแลนด์นะครับ คือที่ผมลองดูมานะครับ ก็คือว่ามันค่อนข้างจะเสถียรนะครับ อันที่ 1 คือเสถียร อันที่2เนี่ย อัลกอริทึมในการจูนอัตโนมัติแบบ Auto Adaptation ก็คือสร้าง map เก็บกราฟ โดย AI เนี่ยมันก็ทำได้ดีนะครับ มันจะมีคลิปสอนคลิปที่เรา test จูนไปนะครับ ยิ่งโปรแกรมล่าสุดเนี่ยก็ยิ่งจูนได้อย่างแม่นยำมากขึ้นนะครับ นี่นะครับเป็น LPGTech นะครับ ก็คือเท่าที่รู้มาในตลาดตอนนี้ไม่มีของปลอมนะครับ ก็คือมีแต่ของแท้จากโปแลนด์นะครับ แล้วก็จะเป็นชุดสายไฟนะครับ ชุดสายไฟที่เอาไว้เดินก็มามันอาจจะรกๆแบบนี้นะครับ ดู แต่ว่าเวลาเราติดตั้งเนี่ยเราก็จะมีปลอกหุ้มนะครับ เทปพันสายไฟพันนะครับ ก็คือให้สวยงามนะครับ ไม่เป็น ดูแบบคือติดแล้วก็ดูไม่รกดูเป็นส่วนหนึ่งของห้องเครื่องยนต์ไปเลยนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเซ็นเซอร์แรงดันนะครับ เซ็นเซอร์แรงดัน แล้วก็มีถุงนี้ก็จะเป็นเซ็นเซอร์อุณหภูมินะครับ ก็คือจะไปเสียบตรงหม้อต้มนะครับ เอาไว้แจ้งว่าอุณหภูมิแก๊สพร้อมใช้งานแล้ว แล้วก็สวิตช์แก๊สนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสวิตช์แก๊สของ LPGTech นะครับ จริงๆจะมี 2 รุ่นนะครับ ก็มีสวิตช์เหลี่ยมกับสวิตช์กลม อันนี้ก็จะมาเป็นสวิตช์กลมนะครับ แล้วก็มีคู่มือนะครับ แต่ว่าเป็นภาษาต่างประเทศนะครับ อันนี้ นะครับ แล้วก็มีผังวงจรนะครับ ซึ่งอันนี้ก็ผังวงจรกับโปรแกรมจริงๆก็โหลดได้จากเว็บเรานะครับ ซึ่ง ก็คือเราก็มีลิงก์ไปที่โปแลนด์เลยนะครับ ก็สามารถโหลดได้ที่โปแลนด์เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นชุด LPGTech นะครับ ชุดอัตโนมัติถ้าสนใจก็สอบถามมาได้นะครับ กับเพิ่มสินคาร์เซอร์วิส